สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อนี้พ่อไว้สิมาสรุปตัวเลขก่อนวันหวยออก นะครับเนาะ เพราะว่า ส่วนสี ออกก็ออกยามแลงคลิปยามแลงวันที่19พอดีเนาะครับเนาะแต่ว่าพอไว้วันที่30พอไว้สิไปวัดสามกษัตริย์อยู่ด้วยครับเพราะว่าเมสซี่นัด ให้ไป วัดสามกษัตริย์อีกทีหนึ่ง ให้ไปเบิ่ง ว่ามันที่เป็นตัวเก่าบ่ว่าซั่น เพราะว่า วัดสามกษัตริย์เมสซี่บอกว่า ปู่บ่ไหล เอาบักฮุงมาให้สองหน่วยนะครับฮุงมาให้สองหน่วย บักฮุงนะครับบ่ให้ว่าบักกอ เพิ่นบอกว่าบักฮุงนะบักฮุงเด้อบ่ให้ว่าบักกอท่านว่า บักฮุงสองหน่วยท่านว่า ทั้งอันองค์หญิงสองนาง ที่มีศาลองค์หญิงสองนางหั่นเนาะเพิ่นก็มาท่วงขึ้นเอาปู่ท่านว่า อันบ่แม่น มันสิเบิ่นบ่ว่าซั่น มันสิเบิ่นบ่ว่าซั่นว่าองค์หญิงสองนางว่า บักฮุงสองหน่วยมันสิเบิ่นบ่ว่าซั่น นั่นนะครับบักฮุงสองหน่วยเด้อ บักฮุงสองหน่วยก็สิเป็น255นะครับ255หรือว่า525นะครับ255หรือ525บักฮุงนี่มันเป็น5เป็น6ได้เนาะครับเนาะ255หรือ256หรือ526เป็นจังซั่นครับ กับว่าแน่266ก็ได้255ก็ได้ครับบักฮุงนะ เพิ่นบอกว่ามันสิมีขึ้นมีลงนะครับของปู่บ่ไหล คล้ายๆกับของ วัด บ้านโนนกอกครับของปู่ค่ำยาซับนะครับ ก็มีขึ้นมีลงมีลงคือกันนะครับเด้อปู่ค่ำยาซับพอไว้ไปก็ได้58รู้สึกว่า568นะครับ แม่นจำได้แล้วลืม ปู่ค่ำยาซับนี่568คือกันครับ3ตัว658 658บ่ครับบ่เป็น568 658นะครับนะ658ซึ่งมันติดตรงกับไป เลข พอยไปได้อยู่ข้างแมวเลยครับเด้อแมวคือพอไปบ้านนาคา ไปเล่นอยู่ในวัดพอดีแมวยางออกมาแมวการนึงยางออกมา เขาไปหาบ่ได้ดอกครับแต่ว่ามันยางมาหาพ่อไหว พอไหวเอิ้นแมวมันก็ได้ยืนเบิ่งพ่อไหวแหละมันก็เลยนอนลง นอนลงเลยได้เห็นเลขอยู่ข้างแมวนะครับเลข68ครับอยู่ข้างแมว ที่พ่อไหวลงในคลิปเอาคลิปแมวเด้อครับเด้อแมวให้โชคนะ เบิ่งคันพ่อไหวคันบ่เชื่อพ่อไหวก็ กลับไปเบิ่งครับไปเบิ่ง68แล้วก็พ่อไหวก็ย่างไป เห็นเตาหินที่เพิ่นปั้นไว้นะครับ ไปเห็นเลขหาอยู่กับดองเตาขั้นที่มันเอาหัวเข่าหางออกนะครับ บนขั้นครับตัวที่มันเอาหางออก ตัวเอาตัวหัวออกก็มีเลขครับตัวมันตัวเอาหางออกกับหัวเข่าหัน มันมีเลขหายอยู่หลังเตา แล้วก็พ่อไว้ก็ได้ตีว่า หัวออกกันหัวก็เป็นห้าหัวก็เป็นหกเนาะครับเนาะหางก็เป็นห้าแต่ว่าเลี้ยวไปเห็นห้าอยู่หลังเตาพอดีเลยบัดนี้ เลขไล่เตาหลังอันที่เป็นขีดเขียนไว้นะครับเนาะแล้วก็อยู่ข้างเตาพ่อไหวก็เห็น เลข86ครับเห็นเลขอยู่แมวแล้วนะครับ ไปเห็นอยู่เตาหินเพิ่นปั้นไว้นะเตาปูนเพิ่นปั้นไว้นะ86ครับมันเป็นเลขตัวเดียวกันครับ เลขตัวเดียวกันกับ ปูข้ามยาซับนะครับแต่ปูข้ามยาซับนี่สิไม่ขึ้นมีลงเลยครับเด้อ แต่ว่าวัด ที่พ่อไปเห็นแมวนี่จักสิขึ้นจักสิลงคือบ่นะครับเพราะว่าเห็นอยู่ข้างแมว65ไอ้68ไปเห็นอยู่ เตาหัน3ตัว586ครับ586ก็เป็นตัวเดียวกันครับกับบันปูข้ามยาซับนะครับเนาะ ไว้กับ บด ไปหลายหมองครับแล้วก็อีกหมองนึงครับพอไว้ไป วัด สำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐีนะครับสำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐี พอไว้ไป เพิ่นบ่ให้ทายถ้ำครับไปแล้ว ขอทายถ้ำมันว่าบ่ให้ทายถ้ำขั้นที่ทายถ้ำในวัดเพิ่นบอกว่าต้องไปถามฝ่ายกฎหมายเพิ่นก่อน เพิ่นสิให้ทายถ้ำบ่ขั้นฝ่ายกฎหมายเพิ่นให้ทายถ้ำก็คงทายขั้นบ่ฝ่ายกฎหมายบ่ให้ทายถ้ำก็อย่าทายพอไว้ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ทายดอกครับบ่เฮ็ดดอกบ่ต้องถามดอกขั้นว่าพอบอกแล้วก็เลี้ยวเลยบ่นั่นดอก บ่ให้ทายก็เลยลบคลิปออกครับทายที่แรกทายอยู่ทายไปทายมามันก็เลยว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดนั่นก็เลยลบคลิปออก พอลบคลิปออกเสร็จเรียบร้อยพอไหวก็ นั่งฟังท่านอยู่นะฮะแต่ละคนละคนเข้ามาปุ๊บ ท่านก็เขียนให้เขียนให้เขียนให้นะครับ แต่เขียนคิดว่าเขียนเป็นตัวเดียวกันหมดนะ ท่านบอกว่า ไปซื้อหวยใช่นะ421ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะบอกทุกคนนะครับแต่กับพ่อไหวเพิ่นไม่บอกเลยครับเพิ่นไม่บอก เพิ่นเขียนให้เฉย เลข3ตัว421นะฮะแล้วก็2ตัวล่างก็35ครับ35 35ถึงใกล้เคียงกับเลขมะเขือครับเลขมะเขือคนตายนะครับเลขมะเขือคนตายนี่36ครับ36มะเขือคนตาย36แต่พ่อไหวไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะฮะ ไม่ถ่ายถ่ายอยู่ครับแต่ว่า มันไม่สมควรเอามาลงพ่อไหวก็เลยไม่ลงครับก็เลยลบออก นะครับเลขมะเขือนะครับเลขมะเขือ36เลขปู่คำย่าทรัพย์658นะฮะ แล้วก็เลข แมว8668นะครับแล้วก็มี3ตัว586นะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกับปู่คำย่าทรัพย์ แล้วก็มีแปลกไปหน่อยคือเลขของ ทุ่งเศรษฐีครับ ทุ่งเศรษฐีเนี่ย จะได้421แต่พ่อไว้ชอบ124นะครับพ่อไว้ชอบตัวกลับนะ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ชอบตัวไหนก็สลับเอากลับเอานะครับไม่ตรงๆอย่างพ่อไหวหรอกไม่ต้องตรงๆนะครับ พ่อไหวตรงมากเกินไปเลยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็421เราจะเป็น412ก็ได้ครับ214ก็ได้ครับ ตัดไปเล่น2ตัวก็ได้ครับตัดไปเล่น2ตัวก็4114 4221 1221นะเป็นอย่างนี้ไปนะครับ ซื้อไว้นะครับ เดี๋ยวพอไว้จะให้ดู ที่ท่านเขียนให้นะครับพระอาจารย์เขียนให้ มีเงินมีทอง ถ้าได้มาเราก็ไปทำบุญนะครับพ่อไหวไม่หวงเอาไว้ครับ ตัวเลขนะอยากให้ได้กันทุกคน นี่ครับ 421 ท่านเขียนเอาไว้ ให้พ่อไหวก็ถือไว้อย่างนั้นนะถือเอามาไว้ด้วยครับ ติดตัวมาด้วย แล้วก็เลขล่าง 35 นะครับ ท่านเขียนให้อย่างนี้นะครับ แต่ตัวที่พ่อไหวชอบพ่อไหวชอบ 124 แล้วก็ 214 นะครับ ซื้อสลับไปสลับมานะฮะ ซื้อสลับไปสลับมา แต่ ลอตเตอรี่ที่พ่อไหวไม่มีเงินซื้อแล้วครับงวดนี้ นี่ครับ ให้ดูชัดๆนะให้ดูชัดๆ แต่สำหรับตัวอื่นพ่อไหว ก็ลงให้แล้วล่ะครับ ลงให้นะตามที่งวดนี้เลขมาเยอะครับ ตัวนี้เลขก็ไม่เยอะครับ ไปหลายที่ได้เหมือนกันหมดครับพ่อไหวก็ ไม่รู้จะ ลงเอา ลงน้อยๆแหละครับ เพราะว่าไปหลายที่มันได้เหมือนกันหมด อยู่ที่ สำนักสงฆ์ คำชะโนดพ่อไหวก็ได้มา569ครับ569นะ569ที่คำชะโนดนะครับ ไม่ใช่ใน ที่วังนะครับ ไม่ใช่ที่วังคำชะโนดนะศูนย์ปฏิบัติธรรม คำชะโนดก็อยู่ติดกับคำชะโนดแหละครับจะติดกัน ก็เลยว่าเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมคำชะโนด เป็น เป็นสำนักสงฆ์ตั้งใหม่ครับ ตั้งใหม่ยังไม่ได้เป็นวัดนะฮะ ไม่ได้มาจากการอยู่ที่ หน้าผากพระพุทธรูป6556ครับ แล้วก็ไปได้อยู่ที่บนเศียรพระพุทธรูปต้นบนต้นไม้นะครับ บนต้นไม้จะมีเลข5มีเลข6มีเลข9ครับ ผมเลยตี569นะครับ ตี569ใครชอบตัวไหนก็ตัดเล่นเอานะครับ แต่ว่าตัวนี้ ก็ ชอบก็ตัดเล่นแล้วนะครับ อย่าลืมเลขมะเขือนะครับ36 3663 3553เอาครับ สำหรับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคทุกคนนะครับ ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ